สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับคลิปนี้เราไปทำการแก้ไขปัญหาเรื่องของเบรกนะครับที่เป็นรถดิสเบรกนะครับไม่ว่าจะเป็นดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังนะครับที่มีอาการบางทีสูงบางทีต่ำ เบรกทื่อเบรกไม่อยู่นะครับพี่น้อง FC นะมันจะเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างนะครับวันนี้นะครับได้รวบรวมข้อมูลมาเล่าสู่พี่น้อง FC ได้ฟังนะครับ บางครั้งบางทีรถที่เป็นดิสเบรกของเราเนี่ยนะครับเวลาเรากดเบรกบางทีมันก็สูงบางทีมันก็ต่ำนะครับเบรกแข็งทื่อเบรกไม่อยู่เบรกไหลไปเลยนะครับถึงแม้ว่าเราจะออกแรงกดเต็มที่รถก็เบรกไม่อยู่ทั้งที่ บางทีเราก็ไปเช็คระบบเบรกมาแล้วนะครับก็นะครับเบรกไม่อยู่นะครับเราจะมาเริ่มต้นกันที่ปั๊มบนกันก่อนเลยนะครับ ในกรณีที่เบรกต่ำนะครับในกรณีที่เบรกต่ำได้ทำการไล่ลมอะไรเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเบรกก็ยังต่ำอยู่นะครับพี่น้อง FC อาจจะเกิดมาจากเรื่องของลูกยางหรือว่าซีลปั๊มบนนะครับมันอัดน้ำมันไปไม่ดีนั่นเองนะครับหรือนะครับพี่น้องอาจจะลืมทำการปรับตั้งตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นน็อตปรับตั้งดิสเบรกนั่นเองนะครับทุกท่านสำหรับดิสเบรกหลังนะนี่นะครับมีน็อตปรับตั้งนะ ของรถที่เป็น ดิสเบรกหลังนะครับก็อย่าลืมทำการปรับตั้งก็แล้วกันนะครับนี่นะครับปัญหาของปั๊มบนก็เรื่องของน็อตตั้งด้วยแหละนะครับเรื่องของ ซิลนะครับซิลมันอัดน้ำมันไปที่ปั๊มหลังไม่ดีนั่นเองนะครับอันนี้ก็ทำการเปลี่ยนชุดซ่อมไปเลยนะครับแต่ว่าทุกวันนี้นะครับปั๊มเบรกใหม่ราคาก็ไม่กี่ตังค์นะครับมีขายแล้วนะครับส่วนของปั๊มหลังก็นะครับเรื่องของคาลิปเปอร์นะครับคาลิปเปอร์มันติดตายนะครับทำให้ลูกสูบนะครับ ทำงานอยู่ฝั่งเดียวนะครับฝั่งตรงข้ามลูกสูบมันไม่วิ่งมา เบรกนะครับมันก็เลยทำให้นะครับเบรกของเรามีอาการเบรกทื่อเบรกจมนั่นเองนะครับ FC ทุกท่านนะอันนี้ก็ฝากพิจารณาเรื่องของบูชคาลิปเปอร์หรือว่าการอัดจระบีหล่อลื่นนะครับคาลิปเปอร์เบรกด้วยก็แล้วกันนะครับทุกท่านนะ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีอีกนะครับหลายๆอาการนะครับที่รวบรวมข้อมูลมาฝากพี่น้อง FC นะอาการแรกนะครับอยากให้พี่น้อง FC ได้ดูกันนะครับนี่ผมจะทำการหมุนล้อแล้วให้พี่น้องสังเกตดูจานดิสปั๊มดิสเบรกนะครับปั๊มดิสเบรกของเราจะมีอาการส่ายซ้ายส่ายขวานะครับเป็นงูลอยน้ำกันเลยทีเดียวนะครับถ้าหากว่าเราสังเกตดูดีๆนะครับมันจะโยยุบโยยุบนะครับมันจะดิ้นไปดิ้นมานะครับเด้งเข้าเด้งออกซ้ายขวาซ้ายขวานะครับโอ้สวนสนามเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง FC นะนี่ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นพี่น้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะแต่ถ้าเราสตาร์ทเครื่องนะครับมันจะดิ้นแรงกว่านี้นะครับทุกท่านด้วยแรงเหวี่ยงด้วยความเร็วนะครับมันจะส่ายเยอะกว่านี้นะครับ ตอนนี้นะครับจะพยายามซูมขึ้นมาให้พี่น้อง FC ได้ดูกันตรงนี้นะครับตรงที่มือผมชี้นะเราจะสังเกตได้ง่ายๆนะครับว่าปั๊มดิสเบรกของเรามันโยกเข้าโยกออกเห็นไหมนะเห็นไหมนะครับตรงบูชคาลิเปอร์ข้างบนนะครับ เห็นไหมนะปั๊มดิสเบรกของเรามันจะดิ้นเข้าดิ้นออกนะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับที่ทำให้รถของเรามีอาการเบรกจมเบรกต่ำนั่นก็เพราะว่าเวลาที่จานดิสเบรกมันส่ายนะครับมันจะดันลูกสูบเบรกกลับคืนกระบอกนั่นเองนะครับเวลาเราแตะเบรกมันจึงทำให้ รู้สึกว่าเบรกต่ำนั่นเองนะครับถ้าเราย้ำปั๊บมันจะสูงนะครับพี่น้อง FC และเมื่อมันสูงแล้วทีนี้เบรกมันจะสถานเท้าของเรานั่นเองนะครับถ้าเป็นดิสเบรกหน้ามันก็จะสถานมือนั่นเองนะครับทุกท่านนะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ปั๊มเบรกของเรามีอาการส่ายแบบนี้นะครับหนึ่งละนะครับเกิดมาจากเรื่องของจานดิสเบรกคดงอนะครับส่วนจานดิสเบรกคดงอมันก็เกิดมาได้จากหลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นการใช้เหล็กงัดยางงัดเวลวางจานดิสเบรกลงผิดด้านนะครับ จานดิสเบรกร้อนแล้วนะครับเอาน้ำมาราดเอาน้ำมาล้างนั่นเองนะครับทำให้จานดิสเบรกมันคดนะครับทุกท่านนะ ประเด็นที่2นะครับที่จานดิสเบรกมันจะคดได้นะครับมันจะส่ายได้ก็เรื่องของลูกปืนเพลาล้อนั่นเองนะครับพี่น้อง FC นะลูกปืนดุมล้อถ้ามันหลวมนะครับมันก็ส่ายได้เช่นเดียวกันนะครับประเด็นที่3ก็คือเรื่องของเพลาล้อคดงอนั่นเองนะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับยังไม่หมดนะเรื่องของจานดิสเบรกทีนี้นะครับผมก็เลยนะครับได้ทำการสั่งซื้อจานดิสเบรกตัวนี้เข้ามานะครับเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนถ่ายนั่นเองนะครับทุกท่านในราคา 99 บาทยังไม่รวมค่าส่งนะครับท่านใดสนใจจะสั่งซื้อมาใส่ของ Honda Nova Sonic นะครับ Honda Nova Tena นะครับน่าจะไปฮอดพุ่นละบีด RLS พุ่นละครับพี่น้อง FC นะก็สามารถสั่งซื้อได้เดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ในคำอธิบายก็แล้วกันนะครับนี่ก็คือหน้าตาของจานดิสเบรก นะครับที่เราทำการสั่งเข้ามาเพื่อที่จะเปลี่ยนใส่ล้อหลังของ Honda Nova Tena คันนี้ตรงนี้เป็นน็อตหกเหลี่ยมนะจ๊ะเราก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าเวลาที่เราสั่งมารูน็อตมันจะตรงกันไหมมันจะคดมันจะส่ายไหมนะครับพี่น้อง FC แต่บางทีนะครับที่โรงงานมันอาจจะตรงแต่ว่าจานดิสเบรกนะครับมันอาจจะมาคดในขั้นตอนของการขนส่งก็ได้นะครับวิธีการถอดจานดิสเบรกเราเอาประแจ L หกเหลี่ยมนะครับเบอร์6นะครับมาเคาะลงแบบนี้ก่อนนะครับเพื่อทำการ ไล่ขี้ดินขี้โคลนนะครับที่เกาะอยู่เหลี่ยมหัวน็อตนั่นเองนะครับจากนั้นก็ค้อนกระแทกลงไปแบบนี้นะครับตีเปงเบงลงไปเลยครับพี่น้อง FC นะเมื่อเราตีลงไปแล้วนะครับน็อตมันขยับกระเยื่อนตัวนะครับเราจะคลายออกง่ายๆเลยนี่ด้ามค้อนสอดแล้วก็ขันออกมาเลยนะครับเอาด้ามค้อนนี่แหละครับสอดนะนี่นะครับง่ายๆตามนี้เลยนะครับ เมื่อเราคลายน็อตออกเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเราก็จะเอาจานดิสเบรกตัวใหม่มาใส่นะครับการที่เราเอาจานดิสเบรกตัวใหม่มาใส่เนี่ยนะครับมันน่าจะ ไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่าบางทีของที่เราสั่งมามันก็ใช้งานไม่ได้ นะครับมันใช้งานไม่ได้จริงๆแหละนะครับบางทีก็ดีนะครับสำหรับการที่เราสั่งของจากแอปต่างๆมาเนี่ยนะครับทุกท่านนะเอาเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจานดิสเบรกตัวที่ผมทำการสั่งมานี้นะครับจะมีปัญหาอะไรหรือไม่จะสามารถใส่ได้เลยไหมนะครับหรือว่าจะต้องมีการ ดัดแปลงแก้ไขนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันนี้เราวางลงไปปั๊บนะครับก็ดูเหมือนเข้าท่าดีนะครับเข้าท่าปานเรือพุ่นละครับพี่น้อง FC นะ ทีนี้นะครับเมื่อผมเอาน็อตมาใส่ปั๊บนะครับสิ่งที่ผมสังเกตได้นะครับก็คือ รูที่เขาเจาะมามันเยื้องนะครับมันไม่ค่อยตรงกันกับรูน็อตเดิมนะครับพี่น้อง FC มันจะทำให้เราขันเข้ายากนะครับแต่ขันเข้าได้นะครับอาจจะฝืดนิดหน่อยนะครับพี่น้อง FC เดี๋ยวผมให้ดูนะ รูนี้ไม่เท่าไหร่นะครับรูที่น็อตหลุดออกมาไม่เท่าไหร่นะนี่ส่องให้ดูนะอันนี้มันค่อนข้างจะเยื้องเข้ามาข้างในนะครับพี่น้อง FC สำหรับจานดิสเบรกนะ รูนะ เดี๋ยวผมคลายน็อตตัวนี้ให้ดูนี่ตัวนี้เห็นไหมเราจะสังเกตได้ว่าเห็นไหม มันเจาะรูเยื้องเข้ามาข้างในนะครับพี่น้องนะตรงนี้แต่ก็สามารถประกอบเข้าไปได้อยู่เหมือนกันนะขันน็อตดันลงไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับไม่ฝืดมากนะครับทีนี้ผมจะพูดถึงเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับของปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับที่ทำให้เบรกของเรามันแข็งทื่อนะครับพี่น้อง FC กรณีที่เบรกแข็งทื่อนั่นก็นะครับเกิดมาจากเรื่องของจานดิสเบรกของเรามันสึกนั่นเองนะครับจานดิสเบรกของใหม่มันไม่เงาสังเกตไหมไม่ว่าจะเป็นออกจากศูนย์เลยนะครับมันก็ไม่ได้เงานะครับค่อนข้างจะสากโดยซ้ำไป นะครับ นี่จานดิสเบรกใหม่จานดิสเบรกเก่าของเรามันเงาแล้วก็ตรงกลางมันสึกลงนะครับมันจะเป็นแอ่งกระทะตรงกลางนะครับในขณะที่จานดิสเบรกที่เราสั่งมาใหม่มันเรียบเสมอกันนะครับจานเก่ามันสึกตรงกลางหัวกับท้ายมันนูนนะครับทำให้ผ้าเบรกจับไม่เต็มหน้านั่นเองนะครับพี่น้อง FC นะอันนี้ก็นะครับรถของใครสึกเบรกไม่ก็อยู่เบรกทื่อเบรกแข็งก็ทำการสั่งซื้อมาเปลี่ยนเลยนะครับถ้าไม่มีงบก็ซื้อแบบถูกๆอย่างที่ผมซื้อมาตัวละ100 กว่าบาทเนี่ยก็ได้นะครับทุกท่านนะอันนี้เราก็นะครับเอาไปทำการ test มาให้พี่น้อง FC ได้ดูแต่จานดิสเบรกของใหม่ตัวนี้มีอาการส่ายนิดๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ส่ายมากนะอันนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับส่ายอยู่นะครับนิดนึงอยู่ในค่าที่ยอมรับได้นะครับอาจจะคดอันเนื่องมาจากกระบวนการการขนส่งมันมักจะโยนของเรา นะครับเมื่อใส่จานดิสเบรกแล้วเอาไปทำการ test แล้วนะครับ ทุกท่านก็นะครับแตะนิดเดียวนะครับเบรกล็อกเลยนะครับล้อหลังล็อกแล้วก็นะครับ ความสูงความต่ำของระดับเบรกคงที่นะครับไม่วูบวูบวาบนะครับพี่น้อง FC ก็ถือว่าจานดิสเบรกตัวนี้ผ่านนะครับสำหรับยี่ห้อนี้นะครับราคา 99 บาทยังไม่รวมส่งนะครับค่าส่งก็บ่เกิน 60 บาทนะครับพี่น้อง FC เอาเดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ให้ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อเอาเด้อครับ